นี่ ที่นี่มันอันตรายนะ บินไปซะ บินไป ให้ไกลๆเลย
เวลากระชั้นชิดเข้ามาแล้ว ถ้าดูจากสถานการณ์โดยรวมแล้ว คัดเลือกผู้สืบทอดไททันกลอ
นั่นคือเหตุผลที่พวกนายพยายามช่วยโลกอยู่ อย่างนั้นสินะ
ไม่ใช่ ตัวฉัน พอแล้วล่ะ ช่วยข้าฉันทีเถอะ
ตั้งแต่การปรากฏตัวของบรรพบุรุษยูมีจนถึงทุกวันนี้ มนุษย์ได้ถูกไททันพรากชีวิตไป แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบนเกาะพาราดีเกิดการรัฐประหารขึ้น พลังไททันบรรพบุรุษได้ถูกช่วงชิงไป ชื่อของเขาก็คือเอเรน เยเกอร์ ขอประกาศไว้ณที่นี้เลยว่า ต่อสู้กับปีศาจร้ายบนเกาะพาราดีจะขอประกาศทำสงคราม